จ๊ะเอ๋สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะป้าโอ๊ตอยู่ที่ บี เจ นะคะนี่ดูท้ายรถป้าโอ๊ต โอ๊ตเพิ่งจะซื้อของแล้วก็เอาขนใส่รถพร้อมที่จะกลับบ้านวันนี้มาซื้อแค่นิดๆหน่อยๆเองนะ แต่วันนี้เนี่ยโอ๊ตไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องซื้อกับข้าวโอ๊ตจะมาพูดถึงเรื่อง ไปเที่ยว มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวโอ๊ตถึงบ้านก่อนแล้วป้าโอ๊ตจะเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่นาทีนะคะ ซึ่ง ตอนที่ป้าโอ๊ตไปซื้อกับข้าวซื้อของที่ บี เจ นะคะ ในตอนต้นนั้นตอน บ่ายสองโมงประมาณสองโมงครึ่งกำลังจะกลับบ้านนะ และทำไมถึงล่วงเลยมาจนป่านนี้นะคะ <laughs> เพราะว่า โบได้รับข้อความจากน้องคนนึง เขาบอกว่าเขามาบ้านพี่คนไทยใกล้ๆบ้านโบ๊ทเนี่ยโบ๊ทไม่รู้จักเขาหรอก แต่ว่าไปมาแล้วก็พี่เขา น่ารักดี นิสัยดี ที่คุยจากที่คุยกันวันนี้วันแรกแป๊บเดียวเนี่ยนะ แล้วก็มีวิดีโอทำบ้านเขานิดหน่อยนะคะ ถ้าใครสนใจไปหาดูนะคะ สวนหลังบ้านพี่เขาอะโบ๊ทชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ ก่อนจะเข้าเรื่องขอเมาส์มอยก่อน <laughs> นี่เป็นผลไม้ เดี๋ยวโบ๊ทจะกินหลังจากที่คุยนะคะ ก็ต้องรีบคุยเพราะว่ายุงเริ่มมา ก็ เรื่องที่โบ๊ทอยากจะคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการไปเที่ยวนะ โบ๊ทอยากรู้ว่า มีใครบ้างที่เวลา คุณจะไปเที่ยว คุณต้องมีการวางแผนว่าจะไปเที่ยวที่ไหน สถานที่เป็นยังไงใช่ไหม แล้วคุณหาข้อมูลของสถานที่ที่คุณจะไปอ่ะ ไว้ล่วงหน้าก่อนหรือเปล่า โดยเฉพาะสถานที่ที่เป็นสถานที่โบราณ พวก อ่า ประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยนะ หาไหม ตัวโบ๊ทเองนะ โบ๊ทไม่เคยหาเลยในอดีตกาลเนิ่นนาน <laughs> ไม่เคยเลยนะ แล้วก็ เวลาไปเที่ยว ในสถานที่ต่างๆเนี่ย โบ๊ทก็จะมีความรู้สึกว่า ทำไมมันถึงน่าสนใจอะ ทำไมใครๆชอบมา แล้วพอได้ยินใครที่เขารู้จัก เออ ทำไมเขารู้ แล้วทำไมเราไม่รู้ว่าเราโง่จัง <laughs> ก็จะคิดอย่างนี้นะ โบ๊ทเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มหาตอนที่มาอเมริกานะ ครั้งแรกเลยที่หาข้อมูลเองคือปี สองพันสิบสอง ตอนที่ไปน้ำตกไนแองการานะคะ ตอนไปน้ำตกไนแอง อ่า ไนแองการาเนี่ย มิสเตอร์อะ มิสเตอร์บอกว่า ยูเป็นคนหาสถานที่ที่จะไปเที่ยวนะ ว่ามันมีตรงไหนน่าสนใจยังไงบ้างนั่นแหละ โบ๊ทถึงได้เริ่ม พอเริ่มหาสถานที่ พอหาสถานที่แล้วเนี่ย โบ๊ทก็มีความ สนใจอยากจะรู้ว่า เออทำไมสถานที่เนี้ยมันถึงน่าสนใจ มันก็ทำให้ต้องดูข้อมูลแล้วก็เข้าไปอ่านไง พอเข้าไปอ่านแล้วเนี่ยโบ๊ทก็จะเลือกว่าเออสถานที่เนี้ยเออมันน่าสนใจจริงสถานที่นี้ไม่น่าสนใจอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วเวลาไปเที่ยวแล้วเนี่ย ก็ทำให้รู้สึกสนุกมากขึ้น เพราะว่ารู้เรื่องราวไงว่าทำไม สิ่งของสิ่งเนี้ยที่มันมาตั้งโดเดมดูแล้วมันไม่น่าสนใจเลยทำไมมันถึงน่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านั้นว่าไม่ได้หาว่าไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนป้าโอ๊ตอะอ่านข้อมูลดูเรื่องราวอะไรจากในอินเทอร์เน็ตมาก่อน แล้วพอเขาไปเที่ยวเขาก็จะมีความรู้ เกี่ยวกับสิ่งนั้นๆบ้างซึ่งป้าโอ๊ตไม่รู้เลยแล้วป้าโอ๊ตมองเขาว่าเออ ทำไมเขาฉลาดจังเลยอะเขารู้อะทำไมเราไม่รู้วะแล้วป้าเคยถามมิสเตอร์ไงว่า you ว่า I โง่ไหมอะเพราะว่า I ไม่รู้อะไรเลยเขาบอก เขาบอกว่า you ไม่โง่หรอกแต่ you ไม่รู้จักอ่านตอนณตอนนั้นหลายๆปีมาแล้วก่อนปีสองพันสิบสองอะนะเพราะหลังจากปีสองพันสิบสองเนี่ยป้าก็จะหาข้อมูลก่อนว่าสถานที่ที่จะไปเนี่ย มันเป็นอะไรยังไงแบบไหนแล้วพอเวลาไปถึงอ่ะเขาก็จะมี มีป้ายข้อมูลให้เราอ่านแหละแต่ว่า เราอ่านไม่เคยทันจบอ่ะเพราะว่าหลายๆที่มันก็เยอะเกินไงแล้วเวลาไปมันก็ไม่ค่อยชอบอ่านมันก็ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเล่าเนี่ยถ้าโบ๊ทอ่านข้อมูลมาก่อนโบ๊ทก็จะเล่าได้พูดได้มันก็จะสนุกมากขึ้นไงทีนี้โบ๊ทขอย้อนกลับไปตอนที่โบ๊ทยังเป็นเด็กนะตอนเป็นเด็กเนี่ย แล้วโบ๊ทก็รู้จักห้องสมุดนอกจากจะมีห้องสมุดโรงเรียนแล้วเนี่ย ก็จะมีห้องสมุดประชาชน โบ๊ทอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีแป๊บหนึ่งเขาก็จะมีห้องสมุดประชาชนของจังหวัดแล้วก็เคยอยู่กรุงเทพก็จะมีห้องสมุดประชาชนกรุงเทพมหานครเงี้ยก็ไป เพราะเห็นคนอื่นเขาไปกันก็เลยไปแต่พอเข้าไปในห้องสมุดแล้วเนี่ย เฮ้ย เราจะเอาอ่านหนังสืออะไรดีวะเพราะเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือถ้าเป็นสมัยนี้นะโป๊จะมุ่งเลยหนังสือท่องเที่ยวหนังสือเกี่ยวกับถ่ายรูปหนังสือเกี่ยวกับงานฝีมืออย่างเงี้ยคือจะเลือกอ่านในสิ่งที่เราชอบไงเวลาคุณจะไปเที่ยวแล้วคุณไม่เคยหาข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเลยเนี่ยโปรดแนะนำนะเริ่มหาข้อมูลสถานที่ที่คุณจะไปเที่ยวก่อนรู้เอาไว้นะคะแล้วเวลาคุณไปถึงสถานที่แล้วเนี่ยนะ คุณจะสนุกมากขึ้นเพราะว่าคุณรู้เรื่องราวรู้ประวัติของสถานที่หรือของไอ้สิ่งของโบราณชิ้นนั้น คือบางทีเราก็ไปพิพิธภัณฑ์ใช่ป่ะถ้าพิพิธภัณฑ์มันก็จะมีของหลากหลายบางทีเราก็จะไป ไปบ้านโบราณเงี้ย เราก็จะได้รู้ว่าเออทำไมบ้านนี้มันถึงมีความสำคัญอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตอนที่วดมาที่เนี่ยที่อเมริกาสถานที่ส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยว เพราะแนวมิสเตอร์เขาจะคล้ายๆโบทชอบไปธรรมชาติ ชอบไปดูพิพิธภัณฑ์ แต่มิสเตอร์เขาจะรู้ประวัติ แต่ป้าโอ๊ตจะไม่รู้รู้แต่ว่าโบ๊ทชอบพิพิธภัณฑ์อะแต่ไปแล้วโบ๊ทแบบ มันมันสนุกไม่เต็มที่ไง เพราะว่ามันแค่สนุกจากสิ่งที่เห็น แต่มันไม่รู้ประวัติไง แต่พอป้าโอ๊ตรู้ประวัติ รู้วิธีการหารู้จักที่จะค้นหาแล้วก็อ่าน โบ๊ทรู้สึกสนุกมากขึ้น แล้วสมัยเนี้ย สะดวกกว่าสมัยก่อนเยอะ เพราะสมัยก่อนอะเราต้องหาอ่านจากหนังสือถูกไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากโบ๊ทระนึกถึงพ่อเลยอะสมัยก่อนพ่อเขา ดูทีวีแล้วมันก็มีอ่าสถานที่ในต่างประเทศแล้วพ่อเขารู้ไงพ่อก็ถามเออทำไมพ่อรู้ว่าพ่อไม่เคยไปอะพ่อบอกว่าก็นี่ไงก็ดูทีวีดูสารคดีบ้าง ไม่ใช่ดูแต่ละครน้ำเน่าประมาณนี้นะที่พ่อเขาบอกอะแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ อย่างที่เรารู้กันช่องทางข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้น คุณไปเที่ยวครั้งต่อไปนะคะ คุณต้องอ่านข้อมูลสถานที่ที่คุณจะไปล่วงหน้าก่อนแล้วคุณจะเที่ยวสนุกมากขึ้นนะคะ แค่นี้แหละที่ป้าโอ๊ตต้องการจะมาเล่าวันนี้ ขอไปหม่ำๆผลไม้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ